สวัสดีครับผมเมโขกออนทัวร์พามาเลาะตลาดนัด วันพุธที่บ้านหนองบัวตำบลโพตากอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมกับบรรยากาศเข้าสู่ช่วงหน้าร้อนพี่น้องครับวันนี้อากาศร้อนจัดเลยครับไข่มดแดงกองละ50 บาทหลายแห้งครับพี่น้องถั่วฟักยาวก็มีครับสุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮาเป็นตลาดนัดอยู่เส้นทางที่เราจะเข้าไปบ้านหนองบัวพี่น้องแนวกินหลายแห้งครับพี่น้องร้านขายปลาไหลครับตัวบักใหญ่ครับพี่น้องครับต้มเป็ดสดน้ำร้อนๆแก้มเหล้าขาวแซ่บแห้งพี่น้องต้มเป็ดนะครับแล้วก็มีพวกหมักแตงลายครับถุงละ20 บาทเขียดติ๊กเขียดครับก็เริ่มมีขายเลยเด้อครับพี่น้องผักสลัดสดก็มีปลาครับพี่น้องปลาเก็ดปลาตะเพียนมือตัวบักใหญ่ครับพี่น้องคักขนาดบรรยากาศในการเดินทางมาเลาะตลาดแลงหาแนวกินแนวแซ่บครับเฮ็ดบดแล้วก็มีฟักทองญี่ปุ่นเพิ่งขายหน่วยละ20 บาทครับพี่น้องครับนี่ก็จะเป็นร้านขายพวกมะกอกยังมีขายอยู่ด้วยครับที่บ้านหนองบัวตำบลโพตากอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมครับอันนี้จะเป็นร้านขายสินค้าเครื่องจักสานทำด้วยไม้ไผ่ครับซึ่งเป็นสินค้าโอท็อปของชาวจังหวัดนครพนมครับพี่น้องนี่ครับสะออนแห้งครับพี่น้องไข่มดแดงลายแห้งครับช่วงนี้ไปตลาดทางไหนว่าจะเป็นศรีสงครามท่าอุเทนท่าพนมนาแก่นี่เต็มไปด้วยเมนูไข่มดแดงครับพี่น้องกองละ50 บาทสดๆเลยครับได้หลายๆครับพี่น้องตลาดนัดบ้านหนองบัวนี่เป็นตลาดอาหารบ้านๆอีกตลาดหนึ่งที่น่ามาย่างมาเที่ยวชมเพราะว่าอาหารธรรมชาติชาวบ้านเพิ่นหามาขายนี่หลากหลายเมนูเลยครับพี่น้องตลาดนัดวันพุธบ้านหนองบัวอยู่ถนนเส้นจากตัวเมืองมายังสนามบิน ห่างจากตัวเมืองนครพนมประมาณ 14-15 กิโลเมตรครับอันนี้ตัวเบ้าหรือว่านางแมงกุดจีครับพี่น้องครับอาหารแซ่บแบบไปมากินครับมาหาเลาะซื้อไปกินกันได้เลยครับพี่น้องไข่มดแดงลายแห้งครับมักแตงลายครับกินกับก้อยกับลาบแซ่บพี่น้องครับ ร้านขายปลาคอครับพี่น้องมีทั้งแดดเดียวแล้วก็มีพวกปลารสแล้วก็มีเอี้ยนครับพี่น้องปลาคอใหญ่พี่น้องเอ้ย ต้มใส่บะกอกกินแซ่บครับหมักม่วงน้อยก็มีครับพี่น้องอันนี้เป็นบรรยากาศข้างในของตลาดครับแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวมาเลาะหาแนวกินแลงตลาดนัดวันพุธที่บ้านหนองบัวตำบลโพตากอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมมาเลาะหาแนวกินแนวแซ่บนำกันเด้อ
ปลาหมึกครับได้นะครับ